อันเป็นมนุษย์นี้ ความดีจะเกิดขึ้นความชั่วจะเกิดขึ้น นี่แหละให้เราทุกคนจงคิดนึกบัดเดี๋ยวนี้เราเป็นมนุษย์ทุกคนแล้ว ใจของเรามันรักษาร่างกายอันนี้อยู่ตลอด ให้เรานึก ตั้งให้รู้สึกว่าร่างกายอันนี้ใจอันนี้ร่างกายอันนี้ใจ อันนี้ใจอันนี้ร่างกาย ให้เราลึกให้รู้สึกอยู่อย่างนี้ ในตัวของเรา คันถ้ามันยังลืมหลงก็ให้เราลึกบริกรรม หรือเรานึกพุทโธก็สุดแล้ว เรานึกถึงลมหายใจก็สุดแล้ว เรานึกถึงร่างกายก็สุดแล้ว เรานึกถึงความตายก็สุดแล้ว อันนี้แปลว่าความสะดวกในการระลึกบริกรรม ให้พร้อมตั้งใจอันนี้กายอันนี้ใจสันระลึกอยู่ตลอดกันไป อันนี้แหละฝึกฝน ถ้าจิตไม่สงบ เราก็ได้บุญกุศลเพราะมีขันติความอดทน มีศรัทธาความเชื่อ ถ้าเราได้สงบก็แปลว่าได้ความสุขได้ธรรมะ คันถ้าเกิดความสว่าง ก็ได้ปัญญา ได้องค์ญาณ คันจิตปราศจากร่างกาย มีแต่จิตอย่างเดียวไม่รู้จักร่างกายอันนั้นก็เรียกว่าได้องค์ฌานเกิดขึ้น ความสุขเกิดขึ้นในจิตของตน อันนี้ให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนฝึกฝนตลอดไป มันจะสงบกับเรื่องของมันไม่สงบกับเรื่องของมัน หน้าที่กูจะตั้งใจอยู่อย่างนี้ตลอดไป เราฝึกฝนเราตลอดกัน ให้เป็นนิสัยเป็นปัจจัยอย่างนี้ตลอดไป